ทีนี้พวกเจ้าก็ส่งของที่พวกเจ้าค้นพบมาให้ข้าซะ เสี่ยวยี่เซียน เจ้าก็รู้ว่าข้าชอบเจ้าแค่ไหน ทำตามที่ข้าพูดซะเถอะ และจะไม่มีผู้ใดเจ็บตัวทั้งนั้น จะหาที่นี่เจอได้ยังไง แอบตามข้ามาอย่างนั้นเหรอ หืม หรือว่าจะเป็น เจ้าอย่าเพิ่งขยับ เสี่ยวเยี่ยนเจ้าทำอะไร หืม เหตุใดเส้นผมของข้าถึงขยับได้กัน โห ความสามารถในการรับรู้ของเจ้าช่างยอดเยี่ยมนัก ที่สามารถหามันเจอได้ นี่ข้าทำมาแบบพิเศษก็เพื่อเจ้าเลยนะ เสี่ยวยี่เซียน มันไม่ต้องใช้พลังจักระแม้แต่น้อย จึงยากในการตรวจจับ แค่ติดกับเสื้อผ้าของเจ้า มันก็จะสอดแนมเจ้าอยู่ตลอดเวลา ข้าน่ะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าเลยนะ เสี่ยวยี่เซียน ยกตัวอย่างเช่น หน้าท้องของเจ้าที่ขาวบริสุทธิ์ยิ่งนัก หุบปากหน้าเน่าของเจ้าซะ อ่า ข้าละชอบจริงๆ เวลาที่เจ้าทำตัวเช่นนี้ หากข้าได้สมบัติภายในถ้ำทั้งหมดแล้วก็ ข้าจะยึดเมืองหุบเขาขจีก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำหรับเสี่ยวยี่เซียน ข้าจะทนุถนอมดูแลเจ้าเป็นอย่างดี คนต่ำช้าเช่นเจ้า ถึงแม้ข้าจะต้องตายแต่ข้าก็ไม่มีทางที่จะไปกับเจ้า เฮ้อ เจ้าคิดว่าเจ้ามีทางเลือกอยู่อีกงั้นเหรอ ไปจับตัวเสี่ยวยี่เซียนมาให้ข้า มูลี่ ความสามารถของเจ้าคือการตามราวีผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ หากไม่ใช่ก็มาจับข้าไปแทนสิ ฮ่าฮ่า เสี่ยวเยี่ยนคิดว่าข้าต้องการเจ้าอย่างนั้นเหรอ พวกมันมีจำนวนมากกันเกินไป หากเราปรับมือกับพวกมันโอกาสชนะแทบไม่มีเลย งั้นก็ดี พวกเจ้านี่มันช่างเนรคุณยิ่งนัก ข้ารักษาอาการบาดเจ็บปางตายให้แก่พวกเจ้านับไม่ถ้วน นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าตอบแทนข้าอย่างนั้นหรือ อย่าไปฟังนาง เรื่องเลวไหลทั้งเพ สมบัติทั้งหมดจะต้องตกเป็นของกลุ่มหัวหมาป่า พวกเราจะเอาสมบัติและจะไปเสวยสุขกัน แม่นางให้อภัยแก่พวกข้าด้วย ถ้าเช่นนั้นก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะ ข้า ข้าขยับร่างกายไม่ได้ อ้า ข้าปวดหัว ก่อนหายใจเร็วมาเป็นผงพิษ เสี่ยวเยี่ยนวิ่งเร็ว ผงพิษมีฤทธิ์ได้ไม่นาน อ่า ข้ามึนหัวจังเลย เจ้าน่าจะเตือนข้าก่อนที่เจ้าจะโยนพิษนะ เจ้าโง่ ขืนข้าบอกไปคนอื่นก็รู้แผนหมดนะสิ ยายสัตว์เร็วข้าหมดความอดทนแล้ว ผนึกวนาอะไร ปล่อยข้านะ หยุดโวยวายได้แล้ว หากเจ้าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ไม่ยอดยาหยี ออกไปให้พ้นจากตัวข้าซะ ยายสารเลวข้าอุตส่าห์ให้โอกาสเจ้า พวกเราพานางนี่และสมบัติทั้งหมดออกไปจากถ้ำได้แล้ว <laughs> แกมันก็แค่หน้าตัวเมียที่อยู่ในคาบตัวผู้ ถึงได้บังอาจทำร้ายผู้หญิง ข้าจะต้องรีบจบการต่อสู้โดยเร็ว ความเร็วระดับนี้มันอะไรกัน ระดับแตกต่างจากเมื่อกี้ ผนึกว่านาอะไร หมัดแปดทิศ ทอดไม้น่ะ ขึ้นชื่อเรื่องพลังป้องกันอยู่แล้ว ฮึ รู้สึกคันๆ มันก็แค่ อักนายแก เสี่ยวยี่เซียนวิ่งเร็ว อ้าข้ามองไม่เห็น อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ เสี่ยวเยี่ยนช้าๆหน่อย ข้าหายใจไม่ทัน เจ้าออกจะแข็งแกร่ง เหตุใดเจ้าไม่จัดการพวกมันให้หมดเลย ยายโง่จำนวนคนมันมากเกินไป แทบไม่มีโอกาสที่พวกเราจะชนะเลย ในเวลาเช่นนี้ยายเจ้าถึงพูดเช่นนั้น ข้าเห็นทางออกแล้ว อันตราย อ่ะ เสี่ยวเยี่ยน เป็นไงล่ะเสี่ยวเยี่ยน มูลี่อยู่ทำร้ายเขาได้แล้ว มันจะมากเกินไปแล้วนะ มากเกินไปอย่างนั้นเลย จะหาพวกเจ้าให้สมบัติแก่ข้าแต่โดยดี ก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวกันแล้ว แกมันไอสารเลว ไอเด็กเวร ข้าจะให้เจ้าอ้อนวอนของความเมตตาเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแกยอมเลียรองเท้าข้าแล้วข้าจะมีศพแกให้ฝัง ฮ่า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 ฝ่ามือสะบัดไฟ เอ้อขาขาของข้า มู่ลี่ หากข้าไม่ตาย พวกแกทุกคนอย่าคิดว่าจะมีสถานที่สงบสุขให้พวกแกมีที่ซุกหัวนอนกันได้เลย ฆ่ามัน อะเอะเสี่ยวยี่เซียน เสี่ยวเยี่ยนกระโดดลงหน้าผาเร็วเข้า เจ้าว่ายังไงนะ โดดได้แล้ว นี่เจ้าคิดจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ นี่พวกมันกระโดดหน้าผาจริงๆอย่างนั้นเหรอ หัวหน้าดูนั่น พลธนูจัดการมัน อย่าให้พวกมันหนีไปได้ ในที่สุดเจ้าฟื้นขึ้นมาสักที อย่าเล่นเป็นฮีโร่อีกล่ะ หากเจ้ายังอ่อนแอเช่นนี้ หากข้าไม่ช่วยเจ้าป่านนี้เจ้าคงตายแล้วล่ะ หากข้าหลบหนีออกมาคนเดียวก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนะ จะพูดว่าไงนะ โอ้ย ไอ้นกเวรนี่โผล่มาจากไหนและจิกหัวข้าทำไมเนี่ย เสี่ยวหนานเจ้าหยุดเถอะ เสี่ยวหนานเป็นนกวิเศษที่ข้าเคยช่วยชีวิตไว้ มันก็เลยภักดีต่อข้าน่ะ ข้าว่าข้าเข้าใจแล้ว หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของเจ้ามันก็คงจิกหัวข้าสินะ ในโลกนี้หัวใจมนุษย์ช่างยากที่จะหยั่งถึง ช่างแตกต่างกับสัตว์วิเศษเหล่านี้จริงๆ ในทวีปที่กว้างใหญ่ มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สามารถอยู่รอดได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าต้องมุ่งหน้าเพื่อฝึกวิชาในบนภูเขาสัตว์อสูร ข้าจะต้องเอาคืนไอ้พวกหัวหน้าหมาป่าเป็นแน่ รอข้าก่อนเถอะ เจ้าจะไปฝึกวิชาบนภูเขาสัตว์อสูรเหรอ มันเต็มไปด้วยอันตรายเลยนะ ถ้าเจ้าไปเพียงลำพังแล้วก็ข้าคิดว่าเจ้าจะนำชีวิตไปทิ้งนะ เจ้ามัวแต่ห่วงเรื่องของข้า และเจ้าล่ะจะทำอย่างไร หากเจ้ากลับไปพวกโมลี่คงไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยเป็นแน่ ไม่ต้องห่วง สมาคมแพทย์มีจำนวนคนมากไม่แตกต่างกับทหารรับจ้างของหมาป่า เพราะเหตุนั้นมูลี่ทำอะไรข้าไม่ได้แน่นอน ฮึม และข้าก็มีเสี่ยวหนานอยู่แล้ว ข้าไม่กลัวหรอก โอเค หากเจ้าว่าเช่นนั้น ข้าก็ค่อยเบาใจหน่อย คงถึงเวลาที่เราต้องล่ำลากันแล้วล่ะนะ เสี่ยวยี่เซียน ช่วยเก็บแกนศิลาบุโรหิตไว้ให้ข้าด้วยนะ มันเป็นของสำคัญของข้ามาก หากถึงวันนั้นข้าจะไปหาเจ้า หากเจ้าว่าเช่นนั้นข้าก็จะรอวันที่เจ้ามาหาข้า และเจ้าก็อย่าด่วนตายไปก่อนซะล่ะ ไม่ว่าสิ่งใดที่รอคอยข้าอยู่เบื้องหน้า ข้าจะผ่านมันไปให้ได้ และข้าจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่านี้